ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของสนทนาชายทุ่งครับอาจารย์แหมเมื่อกี้
ครับ
ระหว่างพักเบรกก็มีการพูดคุยกันถึง
อืม
ภาษาของแต่ละแต่ละภาค
แต่ละภาคเอาแกงเนี้ยมาใส่มาเขีย คืออย่างชาวอุดรอาจจะบอกว่าจินคำว่ากินอาจจะบอกจิน
<laughs> ครับ เออเออ ครับ
ทางใต้ก็อาจจะบอกว่าไอโฮ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยนะฮะแต่นี่ผมจะร้องเพลงมีมีมีคนเขาเขาเขาแบบบ้านเขาออกเสียงไม่ค่อยถนัด
ก็ ครับ
เขาก็จะร้องเพลงโปรดเถิดดวงใจ
อืม
มาซ้อมข้างเวที
ร้องไงฮะ
โปรดเถิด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 พอขึ้นเวทีปั๊บเปิดโถดดวงใจ
<laughs>
<laughs> เป็นเปิดโถดไปเลยนะฮะ
อ่าก็
อ่า
ก็ถือว่าเป็นไอ้นี่
นี่ก็ ป่าเหนือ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 เมื่อหน้าดอกไม้บานป่าเหนือป่าเหนือป่าเหนียเมียหน้า
ครับ
<laughs> เอาละจะพูดเสียงยังไงก็แล้วแต่
อ่ะ อ่า
ขอให้กินได้ถ่ายออกนอนหลับ
ใช่
แต่เมื่อกี้ที่คุยเรื่องมะละกอ
กินง่ายถ่ายออกนอนหลับต้องมีอารมณ์ขันด้วยนะอาจารย์
ถูกต้อง
วันแต่ละวันเนี่ยเราถึงเอามุกมาเล่นกัน
อารมณ์ขัน อารมณ์ขันไม่ได้อยู่โอ๊กโอ๊กโอ๊กไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ
คือให้มองอะไรเป็นเรื่องขำๆมั่ง
เขาบอกว่าหัวเราะหนึ่งวันนี่อะไรนะอายุยืนเป็นหนึ่งปีอะฮะไอ้หัว่เราะหนึ่งครั้ง
อืม ใช คือเรื่องอายุยืนเนี่ยมันมีหลายปัจจัยคุณแจ็ค
เออ
หัวเราะมั่งแต่ถ้าสำหรับผมนะ
ครับ
จิตคิดดีคิดชอบไม่เครียดไม่วิตกกังวลเนี่ยโอ้โหสุดยอด
อืม อ่า
นะ
ใช่ฮะ
ทีนี้ มะละกอเนี่ยมันไม่ใช่ปลูกกันง่ายๆนะจ๊ะ
อืม อืม
เราเราเคยถ่ายออกอากาศไปแล้วใช่ไหมที่ตัวเดี๋ยวนี้มีเพลี้ยแป้ง
ใช่
มาซัดซะยอดหดหมดเลยนั่นน่ะ
อืมเคยแล้วครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะแต่ว่า มันยังมีอีกโรคหนึ่งใช่ไหมที่คุณจะถามผมว่าถามเรื่องโรคอะไร
โรค
ใบด่างวงแหวน
ใบ ใช่ใบด่างวงแหวน
อื ม
เออเป็นยังไงฮะอาจารย์โรคนี้เห็นไปงานอะไรเขาก็พูดกันบ่อย
แม่ เดี๋ยวนี้มีคนมาพูดแบบงงเลย
อืม
บอกว่าตกลงโรคใบด่างวงแหวนกับใบจุดวงแหวนนี่เหมือนกันไหม
เออเหมือนกันไหม ฮะ
กรมวิชาการไปเขียนว่าใบจุดวงแหวน
อ้าว
ทางภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช้ว่าโรคใบด่างวงแหวน
ครับ อืม
ที่เขาไปใช้คำว่าจุดเพราะว่าชื่อมันมาจากคำว่า Papaya
อืม
ring spot
อืม
virus เชื้อสาเหตุมันชื่อเชื้อ
อืม
พี อาร์ วี
พี อาร์ วี ฮะ
Papaya Papaya แปลว่ามะละกอ
ครับ อืม
ring spot ใช่ไหม
ครับ
ไวรัส จริงๆอาการมันไม่ได้เกิดเป็นจุดเลยนะคุณแจ็ค
ครับ อืม
แต่หมายความว่าอาการของโรคนี้ถ้ามันไปเป็นที่ลูกนะ ที่เขาบอก ring spot เนี่ย
ครับ
หมายความว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆ
อืม
เป็นวงๆที่ลูกครับ
ครับ อ๋
อาการที่ลูกเนี่ยแทนที่ลูกจะสีเขียวปกติ
ฮะ
มันจะเหลืองเหมือนวงแหวนเนี่ย
อืม
ก็เลยใช้ ring spot นะฮะเพราะฉะนั้นบางคนไปแปลว่า
อืม
spot ว่าเป็นจุดไม่ใช่
แต่ชื่อมันคล้ายๆกันบางทีก็แล้วเอ่อในเรื่องของ ผลผลกระทบที่ได้รับจากมันเนี่ย
ทีนี้ชื่อ โอ้โหหนักหนามาก
แตกต่างกันไหมฮะ
ธรรมดาใบมะละกอคุณต้องแผ่ออกมาเป็นนิ้วนี่ใช่ไหม
เออ ถ้าโดนไปแล้วมันจะหงิกๆใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเป็นโรคนี้นะ มันจะเริ่มหงิกเลย
ครับ
ใบนี่สีเหลืองเขียวเขาใช้คำว่าใบด่างไง
อืม ครับ
ด่างหมายความว่ามีสีเหลืองสีเขียวเป็นจ้ำใบจะลดรูปบางทีท่านหนัก
อืม
ใบจะเป็นติ่งหางหนูเลยไม่แผ่ออกมาเลย
อืม ครับ
ไอ้แต่พวกนี้ไม่ตายต้นอะ
เออ
ไม่ถึงตาย
แปลก
แต่ไม่โต
<laughs> ก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ
แล้วก็จะไม่ได้ผลผลิต
ลูกก็ไม่มี
ถ้าบางทีมีลูก ลูกก็จะแบบเล็กๆนะแล้วลูกเนี่ยแสนที่ผิวสีผิวเขียวๆก็จะเป็นแบบ
เล็กๆใช้อะไรไม่ค่อยได้
เป็นวงแหวนกลมๆ
โอ้
ไอ้โรคนี้ร้ายกาจแต่ความจริงเมืองไทยมะละกอก่อนที่จะเป็นโรคนี้เนี่ยโรคที่หนักกว่านี้คือโรครากเน่าโคนเน่า
ครับ อืม
แต่ตอนหลังโรคนี้หนัก
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมมันแพร่ระบาดเยอะ
อืม
เริ่มแรกเป็นทางอีสานนะ
ฮะ
ต่อมาอีสานปลูกมะละกอไม่ได้
อืม
เขาต้องมาซื้อมะละกอที่ไหน ที่ดำเนินสะดวก
เออ
ต่อมาดำเนินสะดวกก็ปลูกไม่ได้
อ้าวเพราะอะไรฮะ
ก็เป็นโรคใบด่างวงแหวน
อ๋อ
เขาก็หนีไปปลูกชุมพร
ครับ
เพราะมะละกอจากชุมพร
อืม
ก็จะส่งไปขายทางอีสาน
เออ
จนสุดท้ายเนี่ย
ชุมพรเป็นไหมฮะ
นักนักวิชาการก็เริ่มหาทางแก้ไข
ครับ
โรคนี้นะฮะ เคยได้ยินคำว่าวัคซีนพืชไหม
วัคซีนพืช
อ่า
เหมือนกับวัคซีนคนอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อันนี้เขาใช้คำว่าวัคซีนมะละกอแต่ความจริงเนี่ยเขาเปรียบเทียบเฉยๆแต่มันไม่ใช่วัคซีนหรอก
อ่า ครับ
คือมะละกอที่เป็นใบด่างวงแหวนเนี่ยเชื้อสาเหตุก็คือเชื้อไวรัส ถ้าคุณปล่อยให้เพลี้ยอ่อนมันดูดนะ
ครับ
ต้นนี้ใบด่างวงแหวนแล้วคุณไม่คุณไม่ตัดทิ้ง
อืม
เพลี้ยอ่อนมาดูดปั๊บ แล้วเพลี้ยอ่อนไปดูดต้นนี้ซึ่งไม่ได้เป็น
อืม
มันจะปล่อยเชื้อไป
อ๋อชื่อเพี้ยอ่อนอย่างนี้เพี้ยอ่อนเป็นเป็นพาหะ
เป็นพาหะ
เออ
แล้วมันไม่ได้เป็นเฉพาะกับมะละกอนะ
ครับ
ถ้าคุณปลูกแตงครับ
อ่า
ปลูกแตงเนี่ยแทนที่จะใบเขียวเป็นปกติใบมันจะเขียวเหลืองเป็นจ้ำๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นโรคใบด่างซึ่งเชื้อเดียวกัน
ครับ
ก็หมายความว่ามันไปอาศัยอยู่ที่แตงก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาปลูกมะละกอเขาจะไม่ปลูกพืชตระกูลแตงเพราะจะทำให้เชื้อมันหลบซ่อน
อืม อ๋อ ครับ
นะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าทั้งมะละกอแล้วก็แตง
อืม
เป็น host
เป็น host แปลว่าอะไรฮะ
H O S T host แปลว่าพืชอาศัย
อ่า อืม
ก็หมายความว่า เพลี้ยอ่อนอาจจะไม่ดูดจากมะละกอมาก็ได้
ครับ
คุณปลูกมะละกออยู่แต่แตงเป็นโรคใบด่างอยู่
อ่า ครับ
เพลี้ยอ่อนอาจจะไปดูดแตง
อืม
เสร็จแล้วก็ไปดูดมะละกอ
อืม
โรคก็จะ แพร่
ตามไปที่มาลากอ
แพร่ไปได้ อืม
อ่า
ทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหา วิธีการแก้เนี่ยแก้ยังไงครับ ก็ง่ายๆไงครับคุณแจ็ค คุณรู้ว่าเพลี้ยอ่อนเป็นตัวนำโรค คุณก็ต้องปราบเพลี้ยอ่อน
อ้าวแล้ววิธีการปราบเพลี้ยอ่อน
ก็ต้องใช้สารกำจัดแมลง
ครับ
ปราบเพลี้ยอ่อน
อืม
หรือคุณก็ต้องตัดต้นที่เป็นเนี่ย ตัดทิ้งออกไป ทีนี้ถ้าคุณต้องฉีดเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้ง
อืม ครับ
ก็เปลืองสตางค์เลย
อืมใช่
ต้องใช้สารเคมีมาก
เจ็ดวันครั้งนี่ครั้งหนึ่งนี่ก็ฉีดกันเยอะไหมฮะ
ก็กดคุณคิดดูสิถ้าคุณทำห้าไร่
โอ้โห
ฉีดกันคิดแต่คิดแต่หนัก
<laughs> ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นนักวิชาการก็พยายาม
อืม
พยายามทำไงรู้ไหมครับ
ครับ
เอามะละกอมาตัดต่อยีน
อืม
จนได้พันธุ์มะละกอ ท่าพระที่ขอนแก่นนะฮะ
ครับ
ได้พันธุ์ที่ต้านทานต่อโรคนี้หมายความว่าปลูกแล้วไม่เป็น
ไม่เป็นเลยอะฮะ
ปรากฏว่า เอ็น จี โอ ไม่พอใจ
เอาไม่ให้ผ่านฮะ
บุกเข้าไปฟันมะละกอเขาทำลายมะละกอที่กว่าจะคิดค้นมาได้ตั้งนาน
เอา เอาทำไม
ทำลายเขาหมดเลย
เขาใช้เหตุผลอะไรในการเข้าทำลาย
ไม่มีเหตุผลคนบางคนทำไม่มีเหตุผล
เอา
ฉันไม่พอใจฉันบุกเข้าไปตัด
อืม
เขาก็อ้างกลัว จี เอ็ม โอ อย่างงู้นอย่างนี้ความจริงไอ้ขับรถไปชนกันตายนั้นหนักกว่ากินพืช จี เอ็ม โอ เยอะแยะ นักวิชาการคนนั้นร้องไห้เลยนะคุณแจ็ค
ครับเขาคิดค้นมาตั้งนานอืม
กว่าจะวิจัยมา ทีนี้เขาปลูกเขาก็ไม่ได้ไปปลูกเพ่นพ่านนะ
ใช่
เขาก็ปลูกอยู่เฉพาะในสถานีทดลองของเขา
อืมคือยังไม่ได้ที่จะออกสู่สาธารณชนหรืออะไรเลย
แล้วกฎหมายที่ไปจับได้ก็แค่ว่าทำลายทรัพย์สิน
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำตาของนักวิชาการ
ครับ
ในการที่จะหาทางแก้ไข ส่วน วิธีการแก้ไขอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียกว่า
อืม
ให้ภูมิคุ้มกันที่เราใช้คำว่าวัคซีนมะละกอเนี่ยนะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะเล่าให้คุณฟัง
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ